นักเรียนมาดูหน้าที่ 39 นะคะ หน้า 39 จะเป็นเรื่องการแก้สมการ ที่มีเครื่องหมายกรณฑ์นะ การแก้สมการก็คือ เป็นการหาค่าตัวแปรนะคะ เป็นการหาค่าตัวแปร เขาบอกว่าถ้ากรณีเป็นรากที่2เนี่ย จะใช้วิธียกกำลัง2ทั้งสองข้าง เพื่อทำลายกลที่2 ถูกไหม เพราะว่าเรารู้ สมบัติมาว่าถ้าทำไมคะ ถ้าเป็นกลที่2แล้วถ้าเราจับยกกำลัง2เมื่อไหร่ปั๊บ มันจะหลุดเหลือตัวข้างใน นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเขาบอกว่าถ้าเป็นรากที่มากกว่า2ก็ใช้วิธียกกำลังตามลำดับของรากเพื่อทำลายรากนะคะ อย่างเช่นเนี่ย อันนี้กลที่4ก็พยายามยกกำลัง4จับยกกำลัง4นะคะ ก็จะหลุดเหลือ a ถ้าเป็นกลที่10ก็จับยกกำลัง10ก็จะเหลือ a เมื่อกำจัดรากแล้วการแก้สมการหาตัวแปรก็โดยวิธีการทั่วไปนั่นเอง อย่างเช่นดูตัวอย่างที่34 อันนี้เราจะเห็นว่าสมการมันติดกลที่2นะ เพราะฉะนั้นหลักการเราก็ต้องทำไมคะ จับยกกำลังอะไร จับยกกำลัง2ทั้งสองข้างนะ เพื่อให้รากที่2มันหลุดไป แต่ตรงนี้เพื่อให้ง่ายนักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้เราสามารถ นำมันมาอยู่อีกข้างหนึ่งของสมการได้ เพื่ออะไร เพราะว่าถ้าเราจับยกกำลัง2เมื่อไหร่ปั๊บ มันก็จะหลุดออกมาได้ง่าย โอเคไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ย้ายมาแล้วนักเรียนจับยกกำลัง2เนี่ย มันจะกลายเป็นกำลัง2สมบูรณ์ไปเลยนะ มันก็จะยากไปอีก เพราะฉะนั้นนักเรียนใช้วิธีการทำทั้งสองข้างให้มีกรณที่2อยู่นะคะ ครูก็เลยย้ายตัวนี้ อันนี้ลบมาใช่ไหม ครูก็ย้ายมาเป็นบวก จากนั้นก็หลักการก็ยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง2ทั้งสองข้างนะ พอยกกำลัง2ปั๊บ ข้างซ้ายนักเรียนกลหลุดเลยนะคะ เหลือ x บวก1ข้างขวานักเรียนมันจะอยู่ในรูปของหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง2นักเรียนก็ใช้กำลัง2สมบูรณ์ ก็ได้เป็นหน้ากำลัง2บวก2คูณหน้าคูณหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง2ลบ2กำลัง2ก็ได้4โอเคไหมคะ2คูณลบ2ก็เป็นลบ4ตัวนี้ก็หลุดออกมาจากกรณนะคะ ก็เป็น x นะ จากนั้นนักเรียนก็มาจัด ค่าตัวแปรนะคะ ย้ายทำไมคะ ตัวนี้มันลบอยู่ใช่ไหมย้ายมาข้างนี้ก็จะกลายเป็นบวก นะคะ ตัวนี้ก็ย้ายไปข้างนี้ นะ ตุ๊บตับตุ๊บตับ อันนี้ลบกันไป4ลบ1ได้3นะคะ ย้าย4จากคูณลงไปหาร นักเรียนยังเห็นว่ามันยังมีติดกลที่2ใช่ไหม หลักการทำให้กลที่2หลุดก็จับยกกำลัง2ครั้ง2ข้าง ก็หลุดเหลือ x ก็ได้9ส่วน16ค่ะ คำตอบสมการคือ9ส่วน16โอเคนะ 35 บ้าง 35 พอดีว่าโจทย์เขาทำไมคะ กระจายกลที่2ให้อยู่ทั้งสองข้างของสมการแล้ว ก็อาศัยการยกกำลัง2เข้าได้เลยนะ ข้างนี้ก็กลที่2หลุดเหลือ x ลบ3ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง2ก็ได้เป็นหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2นะคะ อันนี้ก็หลุดเหลือ x 3คูณ2เป็น6 3กำลัง2เป็น9นะคะ นี้ลบอยู่ใช่ไหมครูก็เลยย้ายมาฝั่งนี้มันจะได้เป็นบวก จากนั้นก็ย้าย2ตัวนี้ไป นะก็จะกลายเป็นนี้ตัดนี้นะคะ9บวก3เป็น12 6ย้ายมาหารก็กลายเป็น12หารด้วย6นะคะก็ได้ตัวนี้แต่ตัวนี้ยังติดกลที่อันดับอะไร อันดับ2เลยจับยกกำลัง2ก็หลุดเหลือ x เท่ากับ4โอเคไหมคะหลักการ อันนี้นักเรียนจะเห็นว่าทำไมคะตัวนี้สามารถย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ได้ใช่ไหมเพื่อให้ทั้งสองข้างมีกลอันดับ2อยู่เวลายกกำลัง2มันก็จะหลุดออกมาได้ง่ายไม่ต้องคิดซับซ้อนเยอะนะคะพอยกกำลัง2ปั๊บก้อนนี้หลุดเลยนะตัวนี้ก็อยู่ในรูปหน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง2นะคะหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ตัวนี้ติดลบใช่ไหมย้ายมาเป็นบวก นะคะตัวนี้ย้ายไปฝั่งนี้ นะคะตัวนี้ตัดกัน14 4บวก12เป็น16 4ย้ายไปหาร16ได้4จับยกกำลัง2นะคะก็จะได้เป็น x เท่ากับ16โอเคไหมคะหน้า39ทันไหมลูก ทบทวนได้นะคะเป็นคลิปทบทวนได้นะลูกฟังซ้ำได้นะคะ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ โอเคนะคะจบการแก้สมการกรณีสมการติดกรณอันดับ2เราจะใช้หลักการยกกำลัง2ทั้งสองข้างเข้ามาช่วยนะคะ